ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้ เสนอคำว่า deer ค่ะ Deer แปลว่ากวางบ้านเรานั่นเองจ้า วันนี้โชคดี ที่เห็นตัวเป็นๆยืนมองยิ้มให้กับมาดามอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ที่นี่ไม่ใช่สวนสัตว์นะคะทุกคน ที่นี่คือหมู่บ้านของมาดามเองค่ะ ระหว่างเดินทางไปส่งน้องซาลีน่าไปโรงเรียนนะคะ นี่คือหมู่บ้านของมาดามค่ะ สิ่งที่เห็นเป็นประจำก็คือกวางนั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า deer ค่ะ กวางจะเห็นได้ทุกที่ตามหมู่บ้านตามถนนนะคะ ถ้าบ้านเราก็ต้องระมัดระวังเวลาเราขับขี่เดินทาง เราจะต้องระมัดระวังแมวหมา หรืองูเนาะ แต่ที่นี่ระมัดระวังกวางค่ะ ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้ เสนอคำว่า deer ค่ะ Deer แปลว่ากวางบ้านเรานั่นเองจ้า วันนี้โชคดี ที่เห็นตัวเป็นๆยืนมองยิ้มให้กับมาดามอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ที่นี่ไม่ใช่สวนสัตว์นะคะทุกคน ที่นี่คือหมู่บ้านของมาดามเองค่ะ ระหว่างเดินทางไปส่งน้องซาลีน่าไปโรงเรียนนะคะ นี่คือหมู่บ้านของมาดามค่ะ สิ่งที่เห็นเป็นประจำก็คือกวางนั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า deer ค่ะ กวางจะเห็นได้ทุกที่ตามหมู่บ้านตามถนนนะคะ ถ้าบ้านเราก็ต้องระมัดระวังเวลาเราขับขี่เดินทาง เราจะต้องระมัดระวังแมวหมา หรืองูเนาะ แต่ที่นี่ระมัดระวังกวางค่ะ